ผู้ที่เวียนว่ายในวัฏฏะสงสารนี้ ไม่มีใครเลยที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยทำผิดพลาด ถ้าคนไม่เคยทำผิดทำพลาดในกรรม ไม่เคยผิดศีล มันจะมีกรรมเกื้อหนุนให้มาเวียนว่ายตายเกิดทำไม ที่เรามาเกิดได้มาพบกันนี้ ก็เพราะว่าพวกเราเคยทำผิดพลาดกันมาทั้งนั้น มันจึงเป็นกรรมพาเวียนว่ายอยู่อย่างนี้ อย่าตีโพยตีพายว่าเราเป็นผู้ด้อยโอกาส ด้อยวาสนา เราเป็นคนสามารถสร้างโอกาสให้กับตนเองได้ คนฉลาดย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่ง สิ่งไหนทำให้เราเห็นอารมณ์ของตนเองได้ สิ่งนั้นแหละเป็นครูบาอาจารย์เรา